โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเติมคูปองก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะซื้อตัวใหม่เลย เออ จริงๆก็ไม่ได้ใหม่มาก <laughs> เข้ามาเป็นอาทิตย์แล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งรู้สึกว่าเออ มันน่าเล่นว่ะ ขอซื้อหน่อยละกัน ก็คือ Murad นั่นเองนะ จอม จอมโจรทะเลทรายอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เออ ชื่อไทยที่เขาเรียก ขอซื้อแบบ เออ เอาซะหน่อย แต่บอกเลยว่าจริงๆ เอ่อ Murad เนี่ยไม่ใช่แนวที่ตาถนัดเลยนะ เพราะว่าไอตาเนี่ยถนัดพวกแบบ mage tank ที่เล่นง่ายๆนะ เออ ซื้อปุ๊บก็เล่นปั๊บเลย แนว assassin เนี่ยเคยลอง Butterfly เคยลองลิงนะ รู้สึกว่าไม่ใช่แนว เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันต้อง combo เยอะ แล้วมันต้องคิดเยอะ ต้องมีแบบสติสัมปชัญญะในการเล่นมากๆ แต่ว่าไอตาเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยมีสตินะคะ ในการเล่นก็เลยไม่ค่อยถนัดแนวนี้ แต่ดูท่าแล้วมันเท่อะ พูดตรงว่าชอบ skin มันเท่ก็เลยซื้อมาลองเล่นดูเลยละกันนะ เออ เริ่มเกมกันเลย ตอนนี้เรามีแท้งสองตัวนะ มี mage หนึ่ง เออ ดูท่าดูดีเนาะ มีแท้งสองตัวเนี่ยรู้สึกอุ่นใจ ขอออก item ป่าก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวจะเข้า เอ่อ รักธรรมชาตินะ รักน้ำรักปลารักป่าเนาะ ขอไปฟาร์มซะหน่อย ตาเนี่ยไม่ค่อยสันทัดในการฟาร์มเลยปกติเล่นแต่ mage ตลอดเลยนะคะ เลยไม่ค่อยชัวร์ว่าจะฟาร์มยังไงให้มันได้แบบเร็ว หรือว่าให้มันได้ ให้ขึ้นไว ให้มันเสร็จไวอะไรเงี้ย ถ้าเกิดใครทราบเทคนิคก็ เอ่อ แชร์แชร์กันหน่อยเนอะ เท่าที่อ่านมาเนี่ย เขาบอกว่าให้ฟาร์ม buff ฟ้าก่อน แล้วก็ creep รอบๆ buff ฟ้านะคะ แล้วก็ต่อไปไป buff แดง แล้วก็ creep รอบๆ buff แดง อันนี้คือที่อ่านมาเทคนิคนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่แต่ก็ทำตามขั้นตอนนั้นละกันเนอะ Murad เนี่ย ถ้าเลเวลยังไม่ถึงสี่ก็ถือว่าเป็นขี้เละๆเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรเลย รู้สึกเหมือนว่าฟาร์มไปสองตัวเนี่ยเขาจะเสียเลือดไปข้อนึงแล้วนะ ก็เลยออก item ป่ามาอีก มาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะได้เร็วขึ้นเนาะ เออ เพราะว่าอยากจะขึ้น item เออ อยากจะขึ้นเลเวลไวๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ได้ ultimate ไวด้วย แล้วก็เพื่อนได้เลเวลไวด้วยเนาะ มา เอ้ย buff แดงโดนแย่งไปแล้วว่ะ ใครแย่งอ่ะ ยอนชัวร์เลย ยอนเนี่ยชอบแย่ง buff ไม่เป็นไรเรามาตี creep รอบๆ buff กัน เอ่อ รอบๆตัว buff แดงก่อนนะคะ เดี๋ยวมันเกิดใหม่แล้วค่อยไปเก็บเนอะ เอามังกรเล็กไปก่อน เพราะว่าจะได้ได้เงิน เอ่อ พอได้เงินแล้วก็จะได้ซื้อ item ดีๆได้นะน่ะ ยอนดูดูดู มาทำตัวน่ารังเกียจอีกแล้ว คนเขาตีไว้อย่างดีดู สอยไปเสยเลย โอ้ย เสียใจอะ ไม่เป็นไร เอาเราตัวอื่นต่อเนอะ เออ เขาก็อาจจะขอบ้างบางตัวอะไรอย่างงี้เนอะ เราก็จะเก็บทุกตัวเป็นไปไม่ได้ต้องแบ่งเพื่อนบ้างนะคะ buff แดงมาแล้ว ขอเก็บ buff แดงแป๊บหนึ่ง เลเวลห้าแล้วนะ ตอนนี้ เออ แต่ว่าตารู้สึกว่าตัวอื่นน่ะ สามารถฟาร์มได้เร็วกว่านี้นะ พวกแบบ นาคอสน่าจะเร็วกว่าตัวนี้ ตัวบางมากขนาดโดน creep ตบเนี่ย เสียเลือดไปเป็นข้อเลยนะคะ ขอดูเลนนี้หน่อยละกันนะ ไม่มีใครแบบเฝ้าเลนนี้เลยตีเต่าแป๊บนึง อ่า สวยๆค่ะ มีใครเฝ้าเลนนี้เลยเหรอ มีพ่อมดอยู่คน
Never forget,
เดียวอะ
never forgive.
เอาไงอะ รู้สึกว่า Murad เนี่ยเป็นตัวที่ตัวบางมากๆเลยนะคะ แล้วก็จริงๆไม่ควรเดินคนเดียวนะ เดินเลนได้แหละ แต่ว่ามันบางไง มันก็อาจจะแบบต้องเข้าๆออกๆอ่ะ ต้องใช้ skill skill หนึ่งนะคะ ที่ เดินชึบเข้าชึบออกเอาเนอะ
Leave no quarter.
เออ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าจิตใจป๊อตมากๆเลยอ่ะ กลับก่อน <laughs> เป็นคนที่ไม่คุ้นเคยกับการเล่นแบบตัว damage ตัวที่จะต้องใช้ทักษะเยอะแบบนี้ เพราะปกติเล่น mage แล้วมันจะเล่นง่ายไง คือโยนโยน skill ไปเดี๋ยวก็จะโดนอะไรอย่างเงี้ย
Pause.
แต่พวกแบบ assassin คือมันจะต้องมีแบบมีสมองอะ
Rewind.
ปกติเราไม่ค่อยมีสมองนะ อันนี้ต้องกด skill หนึ่งให้ครบสี่ทีแล้ว เออ ultimate ไม่ตายว่ะ ไม่ตายทำไงอะกลับดิ หนี ตามไม่ไหว กลัวโดน กลัวโดนส่วนนะคะ ขอแบบตีตีเก็บเงินออก item ตอนนี้ item ยังไม่มีเลย ออกแต่พวกของป่าแล้วก็อะไรโง่ๆนะ
Not another mirage.
เออ เพราะว่า Murad เนี่ยจะเก่งช่วง late game นะ จะของเต็มแล้วก็จะแบบแรงมากเลย แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็ขอเก็บของไปก่อนนะคะ
So thirsty.
มังกรเล็กมาก็เก็บมังกรเล็กไปก่อนเนอะ
Time to kill.
เออ ultimate สวยนะ ultimate ใส่ creep เนี่ยแหละ เก่งแต่กับ creep นะ <laughs> เออ ได้มังกรเล็กสักทีนะคะ จากที่รอบแรกโดนยอนเราเอ่อดอยไปเฉยเลย งงเลย ขอไปเก็บมังกรใหญ่ก่อนเนอะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนด่านะคะ ทำหน้าที่ฟาร์มในทีมแล้วลืมฟาร์มเนี่ยเพื่อนก็จะจะด่าทันที เคยโดนตาหนึ่งเนี่ยลืมลืมฟาร์มมังกรใหญ่ทีหนึ่งแม่งด่ากันแบบโอ้โห ด่าด่าเหมือนเราแจกอะ แค่ลืมฟาร์มอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเนาะ มีการปะทะกันเกิดขึ้น เออ จริงๆไม่ได้ไม่ได้เก่ง แต่ลิงเนี่ยเลือดน้อยอยู่แล้ว เพื่อนตีไว้เราก็แค่ไปเก็บศพนะ ทำหน้าที่เก็บศพนะ เออ ทำหน้าที่เป็นปอเต็กตึงของทีมนะคะ เออ เลือดเต็มเต็มแท้งเลือดเต็มเต็มเนี่ยไม่เข้านะ พูดเลย ไม่มี moment แบบรักเพื่อนช่วยเพื่อนนะ เราไม่เข้า เออ ตอนนี้เขากันได้ประมาณนึงแล้ว เราก็เข้าไป เออ กะว่าจะเข้าไปเก็บศพซะหน่อยไม่เป็นไรเพื่อนเอาไปแล้วเนาะ เราต้อง
Uh, not another mirage.
เดินแบบอย่างระมัดระวังนะ เพราะว่าเราไม่ใช่ตัวแบบนำหน้า เอาซะหน่อย อีกทีนึง อีกทีนึง อีกทีนึงแล้ว ultimate ultimate ไม่ทัน เออ โง่ไปหน่อยเมื่อกี้หิวไง เพราะว่าถ้าเรากด skill หนึ่งครบสี่ทีมันจะเปิด ultimate ได้ไง แล้วเราก็แบบอีกทีนึง อีกทีนึง ไม่ได้ดูเลือดตัวเองเลยว่าตัวเองบางขนาดไหนนะ น่าจะบางพอๆกับพวกนาตยาอะไรอย่างนี้เลยเนอะ <laughs> โดนไปหนึ่งทาค่ะโดนไปเองไม่เป็นไร
My wandering begins anew.
ยัง early game อยู่นะ มาล็อกไปกัน แล้ว ไปพร้อมกัน อ้าวไม่ไปสักทีไปก่อนก็ได้วะ early game ไม่เป็นไร ยัง ยังเกิด เกิดเร็ว เกิดเร็วนะ ยอนก็ฟาร์มไปอะไรไปนะคะ
So thirsty.
เออ เออ มาฟาดหัวอะไรกันในขนาดนี้ ultimate ไปอย่างวืดๆนะคะ โทษทีนะ ไม่ถึง กดไปอย่างเสียไม่ได้ เพราะว่ามันมาพอดีก็เลยกดกดไป ขอเข้าหน่อย ขอเข้าอีกทีชุบหนึ่ง เออ อีกทีหนึ่ง ultimate เลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาไปสองฮาจ้ะ เออ ไวโอเลตกับไคลิงใช่ไหม แต่เลือดเนี่ยดูแล้วไม่ฮาเลยนะ เลือดดูไม่น่าจะฮา ไม่น่าจะสร้างเสียงหัวเราะอะไร ขอกลับบ้านก่อนเลยนะคะ <laughs> เป็นคนใจป๊อตพูดรวมเป็นคนใจหมา
Never forget.
เล่น เกมเนี่ย
Never forgive.
เลือดสักครึ่งหลอดกลับบ้านแล้ว ไม่อยู่แล้วนะ ใครจะบัวบัวไป ขอเติมเลือดแป๊บอะไรเงี้ย <laughs> กลัวการตายนะ ขอเก็บมังกรกันนะคะ จะได้ได้เวลกันทั้งทีมเนาะ การเก็บมังกรเนี่ยสำคัญเนาะ เพราะว่าพอเวลขึ้นมันก็จะ damage เยอะไง เออ ถ้าเวลห่างกับ ผู้ต่อถ้าเวลเราตามเขามากๆ มันก็จะเสียเปรียบ ถ้าเวลเรานำเนี่ย ก็จะดี เห็นไหมว่าเลือดเนี่ย เกือบเกือบครึ่งหลอดเนี่ยกลับบ้านแล้วนะ จะไม่มีการแบบว่ายืนรอยืนรอเลือดแดงไม่มีค่ะ กลับบ้านอย่างเดียว <laughs> เป็นคนใจป๊อต <laughs> กลัวมากว่าไม่ใช่สาย assassin นะไม่ค่อยได้เล่นนะกลัวแบบเข้าไปแล้ววืดแล้วตายแล้วมันจะเสียเวลาตายทีนึงมันต้องรอเกินเสียเวลาเพื่อนไง เออ
So thirsty.
เวอร์เลตมาทำท่าจะเหมือนแยก buff ฟ้าทานโทษนะคะ พอดีว่าเราเร็วค่ะ <laughs> เข้าเร็วออกเร็วนะ ไม่ใช่ว่าคิวเร็วคือเข้าเร็วแล้วเราก็หนีเร็วค่ะ <laughs> ไปค่ะเพื่อนๆ เลนกลางนี่แหละสักหน่อยไหมย้อนไปไหนอะสักเยอะสักหน่อยเหอะเลน กลางนี่แหละ
Never forget.
ตามทาร่าไปค่ะ
Never forgive.
ตามแท้งของเราไปครีบมาแล้ว อุ๊ย มันเปิดกันข้างหลังว่ะคุณเมื่อกี้ stun วืดอะแย่เลยเขินอะหนีก่อนแล้วกันสักน้อย เอา stun ให้ทาร่าหน่อยเอ้ย เออ จะได้กันกันไว้นะ buff ฟ้ามีคนเอาไปแล้ว เออ เก็บไปหนึ่งฮาค่ะ ช่วยเพื่อนเนาะ ตอนนี้ เลือดน้อย ultimate ก็สวย เก่งแต่กับ creep นี่แหละ กับศัตรูไม่ค่อยเก่งอะเก่งแต่กับ creep เนาะ เลือดน้อยแล้วก็กลับบ้าน เลือดน้อยแล้วก็กลับบ้าน skill ของ Murad เนี่ยตาว่ามัน แปลกใหม่ดีนะ น่าสนใจ มีการแบบ ฟึบฟับแล้วก็ warp กลับบ้านได้นะ เออ ถือว่าโกงมากเลยทีเดียว แต่ถ้าใครเล่นเป็นนะ ถ้าใครแบบ รู้สึกว่ารำคาญ skill ฟึบฟับของมันมากนะ ต้องหาให้เจอว่าไอ้ร่างซ้ายร่างแรกมันอยู่ไหน แล้วไปยืนตรงนั้นเลยจ้ะ แล้วก็เก็บ ในได้มังกรแล้วก็ตายไปพร้อมกับมังกร <laughs> ไม่เป็นไรเรามีเกาะเกิดนะคะ ศัตรูก็งงเล่นๆว่า อ้าว นึกว่ามันตายไปแล้ว เออ ไม่เป็นไรเรามีเกาะเกิด เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อเดินเล่นนะ ไม่ได้คิวใคร เกิดมาเพื่อกลับบ้านไปเอาเลือดนะ เพราะเลือดเหลือครึ่งเดียวแล้ว ป๊อตจริงๆพูดเลย
Not another mirage.
ตอนนี้ใจเสาะมาก กลัวไปหมด เออ ดูเลเวลไม่ห่างกันมากนะ skill ดูแบบ เอ้ย สกอร์ดูโอเคเลยนะ สิบสาม สิบเก้า ยังไม่ห่างกันมาก ถึงแม้ว่าเราจะตามอยู่เล็กน้อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใครมันมาตีคีย์หมดวะเนี่ย ใครมัน มาเอาไปหมดป่าเลยเนี่ยโอ้ย
Never forget. Never forgive.
ขอบ้าง ขอบ้าง มาดูเลนนี้นะคะ เห็นมอมาล็อกอยู่แทงอยู่ก็เลยอยากตามนะ รอรอรอเผื่อมีเผื่อมีใครโผล่มาเลนนี้มีไหม เหมือนจะเห็นอยู่แวบๆนะ
Pause.
ไม่มีว่ะ
Rewind.
ไม่เป็นไร เลนกลางเขาบวกกันแล้ว เราไปปุ๊บฟับปุ๊บฟับจับไข่เขาหน่อย อ่า ไม่มีอาติโดนไปหนึ่งฮานะคะ กับน้องลิงที่เข้ามาผิดจังหวะซะหน่อย แค่ skill หนึ่งแล้วก็เต็มที่ อีกทีหนึ่ง อีกที เอ้ย ขอ ขออีกสามที เร็วจะได้ได้ ultimate ไม่เป็นไร ไม่ไหวฮะ ไม่ไหวจะ ไม่ไหวจะนี่ ultimate ใส่ creep ก็ได้วะ ultimate ใส่ creep ก็ได้วะโถ
Leave no quarter.
มารอมังกรนะคะ มังกรกำลังจะเกิด แต่ว่าเลือดก็น้อย เดี๋ยวขอไป ขอ buff ฟ้าหน่อย จำ จริงๆก็จำไม่ได้หรอกนะว่า buff ไหนให้อะไร แต่หลักๆก็คือให้เงิน แล้วก็ buff ฟ้านี่ให้ mana ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดเนาะ อ่า ขอเคลียร์ creep ตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ไปจ้ะ เลนกลางเขาบวกว่ะ ไอเราจะ ไปมัวแต่ตีมังกรไม่ได้
Not another mirage.
เพื่อนด่าแย่เลย อ่า ไปบวกกับเขาซะหน่อยเร็ว ดันไปเลยจ้ะ เพื่อนๆดันไปเลย ปึ๊บ อ่า stun หนึ่งทีแล้วก็ เออ เพื่อนได้ไปว่ะ เออ ไม่เป็นไร ก็ช่วยนะ ultimate ไปอย่างวืดๆ แต่เพื่อนได้ kill ไปไม่เป็นไร เราเรมังกรดีกว่า หน้าที่ของเรา หน้าที่ของนักฟาร์มมือฉมังอย่างเรานะ ไปเอามังกรดีกว่า
So thirsty.
เออ ultimate นี่ก็เร็วจริง เล่นเองงงงเองเลยนะพูดตรง <laughs> เล่นเองยังมองไม่ทันเองเลยนะ เออ เลเวล โอเค เราเริ่ม
Pause.
แอบนำนิดนึงนะ ยี่สิบเอ็ด ยี่กับยี่สิบ เริ่มตีขึ้นมาได้ เออ ultimate ใส่ creep มานี่แหละ ultimate ทิ้งๆขว้างๆเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ cooldown เขาน้อยมาก ตอนนี้ cooldown ultimate แค่เก้าวินาทีเอง คือแบบแป๊บๆได้อีกแล้ว แป๊บๆได้อีกแล้ว แต่ว่าต้องเก็บ stack นะ ข้อเสียนิดนึง เข้าไปเลยค่ะ stun หนึ่ง อ่ะ ตี เออ ได้วะ ultimate ช้าวืดแต่ได้เป็นหนึ่งฮานะคะ เห็นอย่างนี้ก็แอบได้นะ เพราะแอบเข้าไปเก็บศพตอนที่เพื่อนตีนะ ออกถอย เฮ้ย ถอยทันว่ะ นึกว่าจะถอยไม่ทันแล้วตามเมื่อกี้ทาร่าวิ่งแล้ว ทาร่าวิ่ง วิ่งซอยยับมากเลย ทาร่าใส่แว้นมาก <laughs> วิ่งเร็วมาก ทีมชาติมาก วิ่งแบบขาซอยมากเลย ขำมากเมื่อกี้ <laughs> อ่ะ เลือดเหลือครึ่งหนึ่งนะ ขอ ขอเก็บ ขอเก็บสัตว์ป่านิดนึง เพราะจะได้ได้เงินไปออก item พอ จะได้ item แรงๆนะ skill ตอนเออสกอร์จะพูด
Uh, not another mirage.
พูด skill พูดสกอร์ผิดเป็น skill สี่เลย ตอนนี้ยี่สิบสามกับยี่สิบสามนะคะ สูสีมากเลยป้อมก็พอๆกันนะ เหลือกันคนละสี่ป้อมเนอะเขาเหลือห้าป้อมรวมป้อมใหญ่ของเราเหลือ ห้าป้อมรวมรวม
Never forget.
ป้อมใหญ่เหมือนกันนะ
Never forgive.
จะเอาของไหมอะ มารวมตอนนี้นึกว่าจะเอาของแต่ก็ล็อกเกอร์เลยไม่เป็นไร มาแพนด้ายังไงอะ stun ไปหนึ่งทีจบเลยไหมเออมาล็อกได้ไป ไปเพื่อนๆดันเลย เข้าไปค่ะ stun ไม่ทันอะ เข้าไปค่ะ stun หนึ่งทีเก็บโดนไป
Rewind.
หนึ่งศพเลยจ้าปอเต็กตึงของเราทำงานได้ดีมากตอนนี้เออจริงๆมันก็เล่นแบบ โอเคนะเฮ้ยลิงมันยังไงอะมันดันไปแล้วไม่เป็นไรเราป้อมนี้ลิงมันเหลือสองป้อมเราเหลืออีกป้อมเดียวนั่นเลยเราเหลืออีกป้อมเดียวจะได้แล้วเฮ้ยเลือดจะหมดลิงมันเร็วเร็วเร็วเพื่อนเข้าไปเร็ว เร็วเร็วเร็วป้อมมันจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอ้าวอะไรวะเนี่ยโอ้ย คนจริงตีป้อมวะ แม่งคนจริงจริง เซ็งเลย <laughs> วันนี้ไปละบ๊ายบาย <laughs>